สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวกีฬากันนะคะ เที่ยงนี้อยู่กับคุณแชมป์ที่คุณสันทรนนท์และดิฉันพรชนกฉลาดแย้มสำหรับศึกฟุตบอลเอเชี่ยนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกเมื่อวานที่ผ่านมาโอ้โห
อืม
หลายคนเนี่ยประทับใจกับผลงานของทีมชาติไทยของเราแต่หลายคนก็บ่นนึกว่าบ้านหมุน
ครับ อ่ะก็ต้องเรียกว่าคืออาจจะเป็นเพราะว่าไต้หวันเล่นในบ้านเนี่ยเลยกล้าเปิดแลกมากขึ้น
อืม แล้วมุมกล้องเนี่ยที่บอกว่าบ้านหมุนเนี่ย
อืม อ๋อ อ๋อโอเค
มุมกล้องแปลกๆแต่
มันไม่ชัด
แต่ว่าสกอร์ที่ออกมาก็ถือว่า happy
เอาละอย่างน้อยก็ หก แต้มจาก สอง นัดติดกันในฟีฟ่าเดย์รอบนี้ทีมชาติไทยทำได้ครับ เมื่อวานนี้ก็บุกไปถล่มไต้หวันถึงถิ่น หก ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ เกมรอบคัดเลือกกลุ่ม D นัดที่ สี่ ครับสำหรับเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนะครับ เล่นที่ไทเปมูนิสิปาลสเตเดียมที่ไต้หวันครับ ทีมชาติไทยอันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกบุกเยือนไต้หวันทีมอันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ของโลกนะครับ ครึ่งแรกเราออกนำก่อน สามศูนย์ ครับ เกมนี้ มาซาทาดะอิชิอิส่งธีรศักดิ์เผยพิมายลงตัวจริงครับ แล้วก็ธีรศักดิ์ก็ประเดิมประตูแรกเลยครับตรงนี้ครับ หนึ่งศูนย์ สาม นาทีเท่านั้นนะครับ ออกนำเร็ว ไต้หวันเล่นในบ้านก็เลยเปิดเกม เรียกว่ามันเปิดพื้นที่นะครับ นาทีที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นเสกสรรลาตีครับ ที่รับบอลจากสุภโชคครับ หนีเป็น สองศูนย์ เสกสรรยิงในนามทีมชาติ สอง เกมติดครับ ไม่ธรรมดานะครับ นาทีที่ สี่สิบห้าบวกหนึ่ง หนีเป็น สามศูนย์ นะครับ สุภโชคทำชิ่งกับชนาทิพย์นี่เรียกว่าคลาสเหนือเหนือเลยครับ แล้วก็จบสกอร์เข้าไปครับ ครึ่งแรก สามศูนย์ ครึ่งหลังครับ เริ่มมานาทีเดียวไต้หวันได้ประตูตีไข่แตกเลยนะครับ จากเกาโปเว่ยครับ ไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสามนะครับ
ก็ต้องยอมเขาอะลูกที่ได้ประตูตีไข่แตกว่าเขายิงสวยจริงๆนะคะ
อ่ะเราก็เผลอเผลออยู่เหมือนกันนะเนี่ยดูแนวรับฮะลอยเลยนะครับ หนึ่งต่อสาม แต่หลังจากนั้นนะไทยมาบวกอีก สาม ประตูนะครับ ไล่เลียงจากธีรศักดิ์เผยพิมายนาทีที่ หกสิบสอง หนีเป็น สี่หนึ่ง นาทีที่ เจ็ดสิบห้า ธีรศักดิ์เผยพิมายทำแฮตทริกนะครับ หนีเป็น ห้าหนึ่ง และช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ เป็นสันติภาพจันหง่อมครับ แบ็คขวาที่ลงมาเล่นแบ็คซ้ายเนี่ย เปิดบอลจากฝั่งซ้ายฉลับกองหลังไต้หวันเข้าประตูตัวเองไปครับ จบเกมไทยบุกถล่มไต้หวัน หก ประตูต่อหนึ่งครับ ก็ทำให้เก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนนะครับ ฟีฟ่าเดย์รอบนี้ชนะ สอง นัดรวดได้ หก คะแนนเต็ม ทำให้ตอนนี้มี เก้า คะแนนครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นผลงานที่สวยสดงดงามนะคะสกอร์ที่ขึ้นมาหลายคนอาจจะงงนะคะลูกประตูที่หกที่เราได้ประตูเนี่ยคือไต้หวันเนี่ยทำเข้าประตูตัวเอง
อืม
สกอร์ที่ขึ้นมาเนี่ยกราฟิกของที่ไต้หวันก็ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อห้าซะงั้นนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดก็เป็นไทยค่ะที่ชนะไปหกประตูต่อหนึ่งแล้วก็หลายๆคนที่เคยค่อนขอดอิชิอิไว้ก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะเพราะว่าก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและที่ต้องจับตามองหลังจากนี้โปรแกรมอีกสองนัดที่เหลือของทีมชาติไทย
เป็นสองใช่ไหมอ๋อ
สิบแปด พฤศจิกายนจะบุกไปเยือนศรีลังกา จากนั้นนัดสุดท้าย สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ จะเปิดรังเหย้าราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถาน สองนัดถือว่าสำคัญคุณแชมป์คุณผู้ชม นัดที่ไปเยือนศรีลังกาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนัดชี้ชะตาเลยก็ว่าได้ เราบุกไปต้องเก็บชัยชนะเท่านั้น ในขณะที่เติร์กเมนิสถานเจองานง่ายเจอไต้หวัน
อืมก็มองว่าเขาชนะอืม
ถ้าเขา ชนะแล้วเราแพ้เนี่ยก็ก็ก็แทบจะปิดประตูเลย
ถูกต้อง
แต่ว่าถ้าชนะทั้งสองทีมนั่นหมายความว่าต้องไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายที่เราจะรับการมาเยือนของไต้หวัน สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
อ่าเติร์กเมนิสถาน สามสิบเอ็ดมีนาคม
ใช่ใช่ของเติร์กเมนิสถานค่ะ
อ่านะครับอ่าอย่างที่คุณอ๋อยบอกไปเมื่อสักครู่ฮะว่าอ่าตั้งแต่เกมแรกชนะน้อย สองศูนย์ นู่นนั่นนี่แต่สุดท้ายเนี่ยสองเกมก็หกแต้มเต็มมาซาสระอิชิอิฮะกุนซือทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นให้สัมภาษณ์ว่าเห็นหรือยัง
อืม
เขาเลือกตัวผู้เล่นเนี่ยจากเพราะต้องเล่นกับไต้หวันสองเกมแบบนี้
ค่ะ
เขาเลยเลือกตัวแบบนี้
ใช่ เพราะหลายคนบอกว่าทำไมเลือกมาแบบงงๆอ่า
จบนะ คนนั้นไม่ติดคนนี้ไม่ติดแบ็คขวามาเล่นแบ็คซ้ายนู่นนั่นนี่ก็อิชิบอกว่าเจอคู่ต่อสู้ทีมเดียวกันในสองเกมติดตัวเขาเองทีมสตาฟก็วิเคราะห์เกมออกมาแล้วนะครับว่าเจอกับไต้หวันนะครับจะต้องเป็นแบบนี้ตัวผู้เล่นจะต้องสไตล์นี้จะบอกว่าสมบูรณ์ไหมที่ชนะสองนัดรวดก็เขาก็บอกได้ว่ามันไม่ได้สมบูรณ์ทั้งหมดหรอกแต่อย่างน้อยมันก็เป็นผลการแข่งขันที่แฟนบอลไทยพอใจไงหกแต้มเต็มนะฮะเขาบอกวิธีการเลือกนักเตะเนี่ยเขามองจุดอ่อนจุดแข็งนำมาปรับใช้กับแท็กติกที่เขาจะใช้ซึ่งมันคือแท็กติกที่เจอกับทีมเดียวกันอย่างไต้หวันและต้องชมนักเตะที่ทำผลงานได้ตลอด
อืม อืม ค่ะ
เก้าสิบ นาทีเพราะฉะนั้นเหมือนอีกทีไอ้คำสัมภาษณ์คำนี้หลายสื่อก็โพสต์เหมือนกันนะจบนะ
อืม อ่า จบนะผมคิดมาแล้วเออประมาณนั้นนะคะก็ถือว่ายอดเยี่ยม
จบนะ ผมคิดมาแล้วแล้วก็ทำได้ นะฮะ
ส่วนธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะ บอกว่าดีใจมากๆ ที่ยิงได้สามประตู แล้วก็พาทีมคว้าสามคะแนนได้ แม้ว่าจะมีโอกาสเยอะกว่านี้แต่พลาดไป คือย้อนไปก่อนหน้านี้ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเคยเสมอไต้หวัน สองสอง เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเพิ่งจะติดทีมชาติใหม่ๆ ตอนนี้ติดมาสักพักแล้วก็อยากทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น โอ้โห ตอนนี้ไม่ต้องบอกว่าเป็นชิ้นเป็นอันแล้วค่ะ แฮตทริกของเขานี่ถือว่าสุดยอดในขณะที่สุภโชคสารชาติกองกลางทีมชาติไทยของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโลก็เปิดใจว่าการทำแฮตทริกแอสซิสต์หรือว่าสามแอสซิสต์กับอีกหนึ่งประตูเนี่ยบอกว่าดีใจมากๆที่ทำประตูได้เยอะแบบนี้ แล้วก็เป็นเกมที่ปลดล็อกของทีมชาติไทยด้วย เพราะว่าเกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านเนี่ยก็หลังอย่างที่หลายคนบอกว่ายิงได้น้อยนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้เหมือนฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยดี เกมเนี้ยทุกคนก็เลยพยายามยิงให้ได้มากที่สุดก็ดูว่าปัญหาจากเกมที่แล้วคืออะไร แล้วก็เอามาปรับแล้วก็ทำได้สำเร็จถึงหกประตูในนัดนี้แหละค่ะ
ใช่ครับไปดูผลอีกคู่หนึ่งเมื่อวานอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นใจสักหน่อยนึงนะครับให้ให้เสมอกันแต่ว่าก็เป็นก็สูสีนะครับเติร์กเมนิสถานชนะศรีลังกาแค่สองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต้มก็เลยเป็นไปตามนี้แหละครับเติร์กเมนิสถานมีเก้าคะแนนไทยมีเก้าคะแนนศรีลังกามีหกแล้วก็ไต้หวันมีศูนย์
เราก็ลุ้นให้เสมอนะ อืม
ย้อนกลับไปอย่างที่คุณอ๋อยบอกนะครับสิบแปดพฤศจิกายนสำคัญครับบุกเยือนศรีลังกาต้องเก้าแต้มก่อนครับ
อืม เขาไม่ได้นับประตูได้เสียนะเขาดู head to head ก่อนนะคะ
ใช่ครับ